รู้หรือไม่ เครื่องบินมิโคยัน MiG-29 หรือที่เรียกสั้นๆว่า MiG-29 ถูกพัฒนาขึ้นโดยสำนักงานออกแบบมิโคยันของสหภาพโซเวียตในช่วงทศวรรษ 1970 เพื่อรับมือกับเครื่องบินรบรุ่นใหม่ของสหรัฐในยุคสงครามเย็นเช่น F-15 และ F-16 เครื่องบิน MiG-29 เข้าประจำการในกองทัพสหภาพโซเวียต เมื่อปี 1983 โดยจุดประสงค์ในช่วงแรกของการใช้งานคือการต่อสู้กับเครื่องบินฝ่ายตรงข้าม เพื่อการครอบครองน่านฟ้าแต่ในเวลาต่อมา ได้ถูกปรับแต่งให้ปฏิบัติภารกิจได้หลากหลาย เครื่องบิน MiG-29 ที่ผลิตโดยสหภาพโซเวียตส่วนใหญ่ถูกขายให้กับประเทศยุโรปกลางและยุโรปตะวันออกในค่ายสังคมนิยมที่เป็นสมาชิกองค์การสนธิสัญญาวอร์ซอ รวมถึงประเทศกำลังพัฒนาเช่นอินเดีย บังคลาเทศ เกาหลีเหนือและเมียนมา แต่เครื่องบินที่ส่งออกไปยังประเทศอื่นจะมีขีดความสามารถต่ำกว่าเครื่องบินที่ประจำการในกองทัพสหภาพโซเวียต หลังจากสหภาพโซเวียตล่มสลายประเทศที่แยกตัวออกไปเป็นอิสระ หรือเคยเป็นสมาชิกขององค์การสนธิสัญญาวอร์ซอ ยังคงใช้เครื่องบินเหล่านี้แต่ส่วนใหญ่อยู่ในการครอบครองของรัสเซีย ยูเครนและอินเดีย อย่างไรก็ตามในปี 1997 สหรัฐเคยซื้อเครื่องบิน MiG-29 จำนวนมากถึง 21 ลำ ซึ่งสามารถติดตั้งอาวุธนิวเคลียร์ได้จากมอลโดวา โดยให้เหตุผลว่าไม่ต้องการให้เครื่องบินเหล่านี้ตกไปอยู่ในมือของอิหร่านที่กำลังต้องการยุทโธปกรณ์ที่ใช้งานกับอาวุธนิวเคลียร์ได้ จนถึงปัจจุบันมีเครื่องบิน MiG-29 ที่ถูกผลิตออกมามากกว่า 1,600 ลำแบ่งออกเป็นหลายรุ่นย่อย โดยมีราคาอยู่ที่ประมาณ 23.8 ล้านดอลลาร์หรือเกือบ 900 ล้านบาท